สวัสดีครับผมอ่าสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับผม ที่สนใจเรื่องกระด้านการเกษตรกับโคกหนองนานะครับผมวันนี้ผมอำนาจโซล่าเซลล์นะครับผมวันนี้วันว่างนะครับผมพามาเที่ยวชมสวนนะครับผมของทีมงานอำนาจโซล่าเซลล์นี้คือสวนของผมเองนะครับผมบรรยากาศประมาณนี้เนาะ อ่าลมหนาวนะครับผมน้ำก็เต็มสระอย่างที่เห็นนะครับผมวันนี้ผ่านมาที่สวนนะผมแวะเข้ามาพักเล่นอ่ามามามาพักผ่อนนะวันนี้อยู่ที่สวนจะมีกระท่อมน้อยตรงโน้นอยู่ตรงโน้นนะสำหรับของผมไว้อ่าไว้พักผ่อนหย่อนใจนะนั่งดื่มเหล้านะครับนั่งตกเบ็ดเพลินๆนะครับผมอันนี้ก็นะครับผมวันนี้ผ่านมาก็นะครับผม ที่สวนข้างๆนะครับผมของนะครับของน้องสาวคนหนึ่งนะครับผมอยู่ที่บ้านนะครับผม ปลูกฝรั่งกิมจูนะครับผม ห้าสิบต้นนะครับผมไม่เยอะนะปลูกไม่เยอะแต่ว่าเก็บขายทั้งปีนะครับผมนู่นๆ กำลังเก็บขายอยู่เลยนะก็มีพ่อค้ามารับอยู่ตรงนู้นนะครับผมนู่น พ่อค้าก็เดินไปตรงนู้นนะฝรั่งสวนกิมจูปลูกไม่เยอะนะเนื้อที่ประมาณสักหนึ่งงานนะครับผม นี่ ลูกสวยลูกดกด้วยนะปราศจากสารเคมีนะครับผม หวาน โลเท่าไหร่ตอนนี้
สิบห้า ยี่สิบ
สิบห้ายี่สิบบาทนี่นะครับหอบไปตรงนู้นเนี่ยประมาณสามโลนะอยู่ในมือตรงนั้นนะเดี๋ยวพาไปดูใกล้หน่อยนะครับผม ปลูกไม่ต้องเยอะนะครับผมใครคิดจะทำการเกษตรทุกวันนี้นะปลูกไม่ต้องเยอะก็ นะครับผมมีรายได้สร้างเลี้ยงครอบครัวได้นะอย่างน้องคนนี้แกอ่าอยู่ข้างสวนผมนะคนบ้านเดียวกันนะครับปลูก ปลูกของก็ปลูกไม่เยอะปลูกอย่างละนิดตรงนู้นก็ปลูกผักชีตั้งโอนะปลูกไม่เยอะปลูกร่องเดียวนะขายทั้งปีนะครับผม ตรงนี้ก็เป็นสวนฝรั่งกิมจูนะห้าสิบต้นดกมากนะลูกสวยด้วยนะครับผม พาเดินไปดูใกล้หน่อย โลสิบห้าบาทนะครับผมนี่ เด็ด ตัดแต่งกิ่งแบบนี้อันนี้น้องแกน้องก็ มีแฟนฝรั่งเนาะ มีแฟนฝรั่งรูปหล่อด้วยนุ่นดูอยู่นอกนุ่นยืนอยู่ทางนุ่น
มือ
นู่นอยู่ทางนุ่น
มาด้วยเหรอ
มาเดินคุยกันอยู่จักกี้นี่ นี่มีแฟนฝรั่งมายกอ่ามาสร้างบ้านอยู่ที่สวนนะหัวหน้าอยู่ด้วยมีบ่อปุงบ่อปลานะครับผม แล้วก็อาชีพเสริมนี่ครับผมปลูกฝรั่งขายนะครับผมฝรั่งกิมจู ขายทั้งปีผมเก็บเห็นเก็บขายทั้งปีนะทำสวยด้วยนะครับผมตรงนี้นะนะครับผมกิมจู โลสิบห้าบาทสิบโลก็ร้อยห้าสิบนะเช้ามาเนี่ยก็เก็บแบบนี้นะ เดี๋ยวตะวันต่อไปพวกที่ห่อห่อไว้เดี๋ยวก็เริ่มใหญ่เริ่มใหญ่นะขายชดเชยกันไปแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นนะครับผม แทบจะมีตัดขายทุกวันนะครับผม อันนี้ก็เป็นพ่อค้าเนี่ยครับผมมารับถึงสวนเลยลูกพี่เอาไปขายกันไหนตอนนี้
ก็ทั่วไปแล้ววิ่งทั่วไป
ขายดีไหม
ก็พอขายได้
ขายได้โลเท่าไหร่ตอนนี้
ตอนนี้ก็ไปส่งยี่สิบอะ
ส่งยี่สิบมารับก็สวนเท่าไหร่
สิบห้า
สิบห้าพ่อค้าก็ได้ห้า
ได้ห้า
แม่ค้าได้สิบห้าค่าปลูกเนาะ
นั่นแหละ
นี่ครับผมนี่ครับไม่ต้องกลัวครับปลูกอะไรไม่ต้องกลัวขายไม่ได้เนาะพี่เนาะ
นั่นแหละ
ขายเนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างพี่แกก็มาซื้อถึงสวนเลยนะเนี่ยประมาณตะกร้านะประมาณกิโล
ได้ขายได้ นี่ก็เป็นยี่สิบมั้งเนี่ย
ยี่สิบโล ก็สามร้อยเนาะ
นั่นแหละ
มาซื้อมาซื้อบ่อยไหมเจ้าเนี่ย
ก็เอาประจำเลย
รสชาติดี ขาย
กรอบหวาน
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 ลูกค้าติดใจเนาะ
ติดใจลูกค้าติดใจครับ
ลูกค้าติดใจเนี่ยคำยืนยันจากปากพ่อค้าเลยเนี่ย นี่นะครับผมนี่ใครคิดจะทำการเกษตรนะครับผมไม่ต้องทำเยอะนะครับผม ทำน้อยๆให้มันมีทุกอย่างนะครับผมมันจะขายได้ดีไม่ไม่เน่าไม่เสียเนาะพี่เนาะ
ไม่เน่าไม่เสียดีคุณภาพดี
คุณภาพดีเนี่ยเขาบอก
เอเลยแหละ
โอเคเนี่ยคำยืนยันจากปากพ่อค้าแล้วบอกฝรั่งเจ้านี่โอเค
เอเลย
หวานมากนะครับผมนี่
หวานกรอบเลย
หวานกรอบ นะผมจะพาไปดูหน่อยที่เขาเก็บไว้นะครับอันนี้นะครับผมก็มาเก็บมาใส่แบบนี้นะครับผมเขาก็จะห่อแบบนี้แล้วไม่เน่าด้วยนะฝรั่งเนี่ย ห่อได้สวยนี่เห็นห่อเต็มนี่ไม่เน่านะครับผม นี่โลละสิบห้าบาทสามลูกโลเนี่ยตะกร้านี้ประมาณยี่สิบกว่าโลเนี่ยเช้ามาได้เงินละสี่ห้าร้อยนะครับผม ได้ทุกวันสี่ห้าร้อยเนี่ยพื้นที่ไม่เยอะนะครับผม
สิบโลไม่ขาดหรอกนะ
ขาดไหม
ไม่ขาดหรอก
ไม่ขาดหรอกเนาะเต็มตะกร้าอูนปูนปะนี่ สวยด้วย ลูกดกลูกงามนะครับผมเนี่ย นะผมบางคนเนี่ยครับผมมีพื้นที่น้อยๆนะครับอยากจะปลูกนะครับผม อันนี้น่าจะต้นฝรั่งนะครับผมตรงนี้ไม่น่าจะเกินสองปีนะครับผมเห็นเก็บขายมานานแล้วนะครับผมสวนอยู่ติดกันของผมเลยนะ เก็บขายแล้วเถอะนะน้องก็มีมีแฟนฝรั่งนะครับผมที่อยู่ตรงนู้นนะครับผมสร้างกระท่อมสร้างวิมานสวยด้วยตรงนู้นเดี๋ยวจะพาไปชมคลิปหลังนะครับผม นี่นะครับผมมีเงินนะครับผมเขาเรียกว่าทำการเกษตรแบบยั่งยืนก็คือคำว่ายั่งยืนก็คืออยู่ได้นะครับผมไม่รวยวันนี้นะผมแต่มันจะค่อยๆรวยไปนะครับผมนี่ ทำไม่เยอะเนี่ยครับเห็นไหมทำไม่เยอะทำห้าสิบต้นเนื้อที่หนึ่งงานนะ ดูแลถึงทำได้นะครับผมของของเราไม่เสียนะครับผมอย่างที่เขาห่อไว้ตรงเนี้ย นะครับผมไม่มีเน่านะครับผมเน่านี่ส่วนน้อยซะละนะครับผมเพราะว่าดูแลถึงมันก็ได้รสชาติก็ได้นะครับผมไม่ไม่ฉีดยานะครับผมพื้นที่ตรงนี้ไม่ฉีดยานะครับผม บริเวณบ้านผมตรงนี้สวนข้างผมตรงนี้นะผมทำการเกษตรก็คือเน้น อินทรีย์กันเลยนะครับผมคุยกันเลยว่าทำอินทรีย์ไม่ต้องเอายามานะครับผม อืม อย่างหวานเนาะ กรอบพอดี
หวานกรอบ ไม่หวานกรอบมันทำไง เออใช่ใช่แต่มัน กรอบหวานไหมล่ะ
มันกรอบรสรสชาติมันพอดี
นั่นแหละ
เนี่ยที่สำคัญมันกรอบ
กรอบ มันหวานแต่หวานไม่มากหน่อย
อืม
ถ้าหวานมากก็รอน้ำแห้งไง
มันยังฝนมันตกบ่อย
อืม ฝนมันชุกมันถ้าน้ำแห้งก็ยิ่งหวานกว่านี้นะ
อืม อืม หญิงไม่ซื้อ
รอมันแห้ง
หญิงไม่ซื้อตลาดลูกยังใหญ่กินจืดไม่กรอบเนื้อเหนียวน่ะ
นั่นแหละ มันนั่น ลูกทำนี่กำลังดีกำลังแบบไปขายได้บางทีไม่ช่างของโลใส่สี่ลูกยี่สิบอะไรก็นี่นะสี่ลูกห้าลูกเราจะไม่นั่นไง
อืม อืม
จะทำก็พอได้โล แพงก็ได้ก็คนบ้านนอกมัน ซื้อยาก
แม่
ในตลาดมันมีแพงกว่านี้แต่ว่า ก็ขายไม่ได้แกบางทียังตลาดนะบางทีแบบคนไม่มากก็ขายไม่หมดนะ ถ้าสมมติเราขายวันต่อวันนี่โอเคแต่เมื่อวานเราไปสามสิบก็หมดเลย
อืม
เมื่อวานมาเอาสามสิบโลเพราะว่า ถ้าไว้ขามวันมันต้องใส่ถุงไว้กันนี่เลย มันจะสีไม่ตกถ้าเราไปแกะถุงเรามัน
อืม เผาเลย
เลี้ยวเลยถ้าขายหมดแล้วมันมีสีมันตกไง
อืม
สีมันมีตกแล้วนั่น ก็มันหลับไปไม่หลับไปวิ่งขาย บางคนก็สั่งมาไล่เอามาเขากินติดใจเนาะ
อืม
มันก็สี่ถุงห้าถุง